เยี่ยมค่ายลูกเสือนะคะ ตอนนี้ทำอาหารนะคะ ที่เจ้าเจมส์กำลังสาธิตอยู่นะคะ
ไม่ทำดีกว่าครับ เอาให้ครับ
เอ อ เจ้าเจมส์สาธิตเพื่อความปลอดภัย
อ่าทำ
อย่าเอามีดมาสวนกัน เอา
ใช้มีดที่คม
เออคนละคนละคนละจุด คนละจุดลูก
เฮ้ยแกนแบ่งกันแบ่งกัน
คนละพื้นที่ คนละพื้นที่ หั่นใส่กระมังหั่นใส่ถาดก็ได้
อีกอีกทีหนึ่งอีก
โอ้กลุ่มนี้ได้นึ่งข้าวแล้ว กลุ่มนี้ได้นึ่งข้าวแล้ว กลุ่มนี้นึ่งข้าวแล้วค่ะ กลุ่มนี้นึ่งข้าวแล้ว โอ้หม้อนึ่งใหม่ตัวนี้ หม้อนึ่งใหม่เลยใครเอาหม้อนึ่งมา หวดใหม่หม้อนึ่งใหม่กรุณาเก็บกลับบ้านด้วยนะคะ กลุ่มนี้ทำอะไรกิน กลุ่มนี้ทำอะไรกิน
ไก่ทอดนู่นแล้วก็ ไก่ทอดแล้วก็ส้มตำครับก็ปลาเผา
โอ้โห ไก่ทอด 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 กลุ่มนี้ทำอะไรกินท่าน กลุ่มนี้ทำอะไรกิน
คอหมูย่างครับ
โอ้โห
อะไร
กำลังหั่นหมูกำลังหั่นหมูกำลังหั่นหมู โอ้กำลังหมัก คุณพูนปั้นหมักหมูเหรอ ปื้อเบิ่งขั้นขั้นยางคักเลย ขั้นยางคัก เป็นตาแซบเนาะ
เอสแอนนอนดิ
แซบแน่นอนใช่ไหมย่างด้วยใช่ไหม ย่างต้องใช้ฟืนหรือใช้ถ่าน
ใช้ถ่านกับฟืนครับ
หรอ โอ้กลุ่มนี้ก็ก่อไฟแล้ว โอ้กลุ่มนี้เสบียงเยอะจังเลยทำอะไรกิน กลุ่มนี้ทำอะไรกินท่านทำอะไรกิน คุณทำอะไรกิน
ทำส้มตำครับตอนนี้
โอ้โหทำส้มตำนะครับ
เดี๋ยวไปขอยืมบอพอนะ
ทำส้มตำครับ คุณทำอะไรกินครับ
น้ำลายน้ำลายน้ำลาย
น้ำต้มซี่โครงหมู
โอ้ต้มซี่โครงต้มซี่โครง
ส้มตำอันนี้แหละ
teacher ชมพู่ทำอะไรกิน
มีพริกให้ยืมไหม
มีพี่แค่ยืมมายืมเหรอ เมื่อไหร่จะมาคืน เมื่อไหร่จะมาคืน
ไม่เค็มหรอวะ
จะคืนตอนไหน
เชื่อขอพริกหน่อย ทีมเราพริกเหี่ย
ฮะ ยืมแล้วจะคืนตอนไหน
จะยืมหรือจะขอคะ มาค่ะ
<laughs>
โอ้ยเค็มหรอประธาน
โอ้เราจะตำก่อนเลยเหรอตำตอนนี้แล้วกินตอนไหนอ่ะ
ไม่ได้พกปลาร้ามาด้วย
ฮะ
ไม่ได้พกปลาร้า
เอาทำยังไงแล้วจะใส่อะไร
ใส่ทุกอย่างที่มี เมดมึงผมหมักไหมพี่ผมหมักเอง
กลุ่มนี้ทำอะไรกิน
ทอดครับ เอาเร็วๆเอาไป
แล้วก็หมูทอดครับ
ลาบหมูแล้วก็หมูทอดด้วย อ่ากลุ่มนี้คุณแม่สาธิตอยู่ โอ้โห หั่นสวยค่ะ ดูมืออาชีพนะคะ ดูคุณแม่สาธิตแบบหั่นสวยงามนะคะ ดูมืออาชีพมากเลยค่ะ
กระจายออกกระจายออก ให้อ่ะคืนให้
กลุ่มนี้ทำอะไรทำก้อยเหรอ โอ้โห โอ้ทำก้อยนะคะทำก้อย
อ่าแบบนั้นเลย
กลุ่มนี้ทำอะไรคุณ
ชอบ
ครับ
ทำกะเพรากับส้มตำค่ะ
อ๋อผัดกะเพราแล้วก็ส้มตำว้าวมีของหวานด้วย
ตั้งไว้เยอะๆเนี่ยจ้ะ
อ้าวส้มตำตำแล้วเหรอ ตำทันทีเลยเหรอ
ตำเลยค่ะ
ตำชิมก่อนใช่ไหมโหส้มตำมาแรงนะคะมีทุกกลุ่มเลยนะคะ ส้มตำมาแรงมากส้มตำมาแรงแนวอร่อยมาก
เอาเส้นมะละกอใส่มะนาวยังไม่ใส่เลยนะใส่แล้ว
ดูหมวดกิจกรรมฝ่ายหญิงนะคะ
ดูแลสองหมูแล้วเกียเดินไปเดินมา
ติดตามติดตามพื้นที่การล้างด้วยนะคะ เมื่อกี้บอกพี่พจน์เอามาแล้วนะคะกรุณาวางแผนพื้นที่ล้างด้วยนะคะพื้นที่ล้างตะกร้าใส่ถ้วยใส่จานหลังจากใช้แล้วด้วยนะคะ โอ้โหตำแล้วเหรอพร้อมชิมยัง อุ้ยนึกว่าพร้อมชิมแล้วจะชิมแล้วเนี่ย จะชิมแล้วเนี่ยอุ้ยกลุ่มนี้ทำอะไรอ่ะ
กะเพรากุ้ง
โอ้โหกุ้งเลยเหรอ ไอ้ยะอาหารป่าวันนี้คือกุ้งนะคะทำอะไรคะ
ผัดกะเพรากุ้งกับลาบหมู
ผัดกะเพราแล้วหัวมันไปทำอะไร
เอาไปทอด
ทอด
ฮะ
ผัดไปเลย ผัดเป็นตัวไปเลยก็ได้ไหม
ผัดเป็นตัวก็ได้ค่ะ
อืมจะได้เยอะๆถ้าแกะแล้วมันได้น้อย
ถ้าแกะมันโหด
<laughs>
ใช้แค่นั้นเองอ่ะ ล้างผักล้างผัก
กลุ่มนี้ทำอะไรคะ ตัวนี้ทำอะไรกินคะ
ของหวานเป็นลอดช่องค่ะ
ลอดช่องค่ะลอดช่องแล้วลงไปอย่างนี้แล้วมันจะเปื่อยเลยไหมคะเนี่ย
ไม่ค่ะแช่กันแล้วไปต้มอีกรอบนึง
อ๋อเหรอคะไม่ใช่เขาล้างน้ำไม่เฉยเหรอคะ
มันไม่พัดหรอกลมมันพัดเลย
โอ้โหกลุ่มนี้ก็พร้อมค่ะทำอะไรกินคะ
ลาบหมู
โอ้ลาบหมูลาบหมูลาบหมู ลาบหมูกลุ่มนี้ทำอะไรกินคะ กลุ่มนี้กินแล้วทำอะไรกิน
ขนมหวานค่ะ
ทำของหวานคืออะไรล่ะ
อินทนนท์
ฮะ
อินทนนท์
อะไรนะ
อินทนนท์ค่ะ
โอ้รอดูรอชิมอินทนนท์ อินทนนท์ เหรอ เอารอดูรอดูมันจะเป็นยังไง
แป้งแป้ง
โอ้โหดูฝีมือเด็กๆ